ฮัลโหล ผมเก็บเงินซื้ออย่างอื่นเด็ก
Apparently, I'm special enough to be the chosen one.
ไปเป็น เอาไปว่า เฮ้ย ฉันจะทำก่อนไหน
พวกเราบุกไปฝั่งศัตรู
อืมเห็นศัตรูแล้ว
เห็นศัตรูโดดสลิง ศัตรูโดดสลิงที่ฝั่ง
เที่ยวบอกบาทด้วย ไหนมันบอกบาท ว่า
บอกเลยบอกเลยบอกเลย
มันเป็นอย่างนี้
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเจ็บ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 
เจ็บเจ็บ
First blood.
ไม่ ได้เสียวะ
Double kill.
อืม อืม
หมวกพวกนี้
เดี๋ยวขอเอาชนะเดี๋ยวแอบทาใส่มันเลย
เออเดี๋ยวพี่เอ็กซ์ท้าแล้ว
ขอของหน่อย
มันออก ได้หนึ่งหนึ่งสองสามสอง
เฮ้ยได้หมวกทหารชนะแล้ว ได้หมวกของทหารแล้ว
โอ้
ครบสูตรละ
First blood.
วิ่งหัว
ยิงกระโดด ยิงยิงมัน
วายุ
โอ้มัน
นี่กู
Double kill.
มันเกิน
Time to get some pizza and regroup.
อื มปืนหลัก ปืนหลักเลย
เงินเบิดละ
โดนเร็ว
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม คลิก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 
โอ้ย มาหนึ่งสองสามจนว่องอันนั้นแล้ว
อะไรอีกแหละ บ้า
เกมและนิดหน่อย
มาแล้วมาแล้ว
มันมันอยู่บ้าน
มาแล้ว เพื่อก็ได้ใช่ไหม
First blood.
โดนมันฟัน
Double kill.
แตกเบิด
โอ้ มันเหลืออีกตาเดียวอ่ะ เราต้องเอาให้ได้ เราต้องไปเจอตัวหนึ่งก่อน
เกมกระตุกเกมกระตุก
แล้วเราก็ไปยิงอีก ถ้ามันมีสองตัวเราก็ยิง จับเอง
ตอนนั้นก็บอกไม่อยาก
เดี๋ยวเดียวหนึ่ง
สอง
สองสาม จับ ยิงพร้อมกันเลย
อุ้ยเร็วตานี่ไทยเยอะเดิมมาไทยหกนาทีเลย เฮ้ยเอ้ยดีจังไทยหกนาที เออ แต่แต่ก่อนนี่มันอาจจะตัดหายเนาะ อย่าไปอย่าไป เอ้ย
มันอยู่ใส่กันน่ะ น่าเกิดเหรอ
First blood. Double kill.
อื ม
Triple kill.
แตกหมด มันชนะ ชนะสวยเลย อ้าย
เกมนี้มันได้ถ่ายคลิปบ่น่ะ
มันคือชนะ
ได้ดิเสียงทั้งหมดที่ถ้าบอกว่าหันได้ยินเหมือนเลย
เขาต้องเงียบๆเขาไม่ต้องบอก
อายจะบ่ตัดออกเลย
เขาไม่ต้องบอกอย่างเลยตัน
โอเค
บอลเลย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  เอาเลยไอ้ตัดออกนั่นแหละไอ้ตัดออกอยู่
ไปต่อเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวคนดูเดี๋ยวน้องหอมน้องพี่จะได้ยินเสียงของบนในคลิปไอ
อยากนั่งสบาย
ก็ออก
เต้นรัวๆไอ้เรื่อง
เขาต้องแอคท่าของกันเด้อ แอคท่า หนึ่งสองสาม จับเดี๋ยวต่อไปเอาไปไหมแอคไหน เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเดี๋ยวแอคท่าของกัน มาเล่นกันได้ หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม น้องขอเต้นพร้อมกันด้วยเพื่อน
ตอนแรกไม่นึกว่าเท่ นี่มันชุดไอ้เข้นี่หว่า
โอเค
ตอนนี้พี่ไปดูเกมเพจ
เก้า
ไหน
แต่พี่กับไปหมุนอันนี้ได้สิ
นี่ไอ้พี่สามารถเหมือนอยู่เลยแต่ไอ้พี่มัน
โอเค
ไม่ต้องเหมือนแบบก็คือ
โอเคก็จบคลิปเท่านี้นะครับ